ค่ะทุกคนวันนี้มากันที่คลิปที่สามแล้วนะคะ คลิปอ่าซีรีส์นี้นะคะจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องของ ทำยังไงไม่ให้เราท้องผูกนะคะ เราจะมีทั้งหมด สิบ อี พี นะคะ หรือว่า สิบ คลิปนั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็จะมาอธิบายค่ะว่าเอ๊ะแล้วเราเนี่ยที่เรามีปัญหาเรื่องท้องผูกมาตลอดชีวิตเลยนะโค้ชพี่เนี่ยอายุ สามสิบ สี่สิบ แล้วเนี่ยพี่มีปัญหาเรื่องท้องผูกหนักมากๆเลย แล้วพี่จะทำยังไงดี ไม่มีปัญหาค่ะโค้ชเมย์มีทางออกให้นะคะ ทุกคนค่ะวิธีการที่หนึ่งนะคะ วันแรกนะในทวนทวนนิดนึงเนาะคลิปที่หนึ่งโค้ชเมย์บอกไปแล้วว่าเราจะต้องฝึกตัวเองค่ะ ให้เราขับถ่ายให้ได้ตามตรงตามเวลาที่ร่างกายเราต้องการก็คือตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้านะคะ เราบีบเราเราไปนั่งที่ชักโครกเลยค่ะ ตื่นมาเราก็ลองแบบลองอื้อลองนั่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 งให้ร่างกายเราชินนะ อันดับที่สองคือเราจะต้องดื่มน้ำเปล่าก่อนค่ะ ตื่นเช้ามาเราดื่มน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำระหว่างวันดื่มให้ได้วันละสามลิตรนะคะ ตั้งแต่เช้าจนนอนเลยนะตื่นถึงนอนนะคะ ดื่มให้ได้สามลิตรนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาอธิบายกันว่า เอ๊ะ แล้วยังไงล่ะ ทำไมเราต้องกินน้ำ ทำไมเราต้องตื่นมาขี้ล่ะ มันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะคะ เราจะทำมาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้เราเดินทางกันมาถึง อี พี ที่สามแล้วนะคะ อี พี ที่สามก็จะมาอธิบายให้ฟังแล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนค่ะ อย่างที่เราเข้าใจกันนะเนาะว่าลำไส้ของมนุษย์เราค่ะ ในลำไส้ของเราเนี่ย เวลาเรากินอะไรเข้าไปก็ตามค่ะ เราจะต้องกินเข้าไปที่ปาก อ่า ไหลไปที่หลอดอาหาร แล้วก็ไหลไปที่ลำไส้เล็ก เสร็จแล้วเราจะไหลไปที่ลำไส้ใหญ่ อวัยวะของเรานะคะ จะมีอวัยวะลำไส้เล็กของเราค่ะ จะมีอวัยวะที่เรียกว่าวิลไลค่ะ วิลไล วิลไลนะ วิลไลจะทำหน้าที่ค่ะในการดูดซึมค่ะ เอาของเสียออกจากร่างกายนะ น้องจะเป็นแบบเป็นขนๆเหมือนนิ้วมือค่ะ ปัดเอาของเสียออกจากร่างกายและดูดซึมเอาของดีเข้าสู่ร่างกายนะคะ ซึ่งในในลำไส้ของเรานะคะ ทั้งลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่นะคะ จะมีน้องทหารค่ะอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งเรียกว่าจุลินทรีย์นั่นเองนะคะ วันนี้ใครที่รู้จักจุลินทรีย์บ้างนะ อย่าลืมคอมเมนต์ให้โค้ชเมย์นะคะ ว่ามีคิดว่าตัวเองเนี่ยมีจุลินทรีย์อยู่ในร่างกายไหม และจุลินทรีย์คืออะไรนะคะ ลองคอมเมนต์คุยกันเล่นๆนะคะ แล้วก็เรามาดูกันค่ะว่าลองตอบคำถามโค้ชเมย์เล่นๆนะคะ ว่าเราคิดว่าจุลินทรีย์ค่ะ จะอยู่ในอาหารประเภทอะไรมากที่สุดนะคะ โอเค เรามาคุยกันนะคะ ในคลิปที่สามก็คือวันนี้ค่ะทำไมโค้ชเมย์ถึงให้กินน้ำวันนี้นะคะ ในร่างกายของมนุษย์เราค่ะ มีมีจุลินทรีย์ที่อยู่ในนั้น อยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกๆอวัยวะแบบหลายๆอวัยวะหลายๆส่วนในร่างกายเราจะมีจุลินทรีย์ค่ะ ที่เขาจะทำหน้าที่นะคะ ในคอยแบบเป็นทหารตัวเล็กๆค่ะ คอยเอาของดีเข้าสู่ร่างกายไปผสมกับของเสียเพื่อดูดซึมเอาของเสียไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำหน้าที่ของเขาแบบเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ ซึ่งจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งน้องจะเรียกว่าจุลินทรีย์ตัวดี และประเภทที่สองน้องจะเรียกว่าจุลินทรีย์ตัวร้ายนั่นเองนะคะ น้องจุลินทรีย์ตัวดีนะคะเขาจะเป็นทำหน้าที่เหมือนแบบเหมือนคุณตำรวจค่ะ เขาจะคอยดูดซึมนะคะ เอาของดีค่ะ เข้าสู่ร่างกายอุ้ยวันนี้ของดีมาแล้วฉันจะเอาเข้าของดีมาแล้วฉันจะเอาเข้าเอาเข้าเข้า ส่วนน้องจุลินทรีย์ตัวร้ายนะคะ น้องจะทำหน้าที่ค่ะ ในการดูดในการไปผสมค่ะกับของเสียค่ะ และเอาของเสียออกจากร่างกาย ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ตัวดีหรือจุลินทรีย์ตัวร้าย น้องก็จะมีความสำคัญเท่าๆกัน ซึ่งมันไม่ใช่มีแค่นั้นค่ะ น้องยังมีจุลินทรีย์ตัวกลางค่ะ ที่ทำหน้าที่คอยปรับสมดุลให้จุลินทรีย์ตัวดีและจุลินทรีย์ตัวร้ายค่ะ อยู่ในร่างกายเราเท่าๆกันในปริมาณที่เหมาะสม ปัญหาก็คือวันนี้ค่ะ จุลินทรีย์ของเราเนี่ยเราน้องน้องมีอยู่แบบมากมายหลายๆล้านตัวอยู่ในร่างกายเราคือน้องเล็กมากๆนะคะ ซึ่งน้องแบบเล็กมากๆ แล้วน้องก็ตายออกไปค่ะ ตลอดเวลาถูกไหมคะ ตั้งแต่เราเกิดจนตายเนี่ยลองถามตัวเองซิว่าเราเนี่ยฆ่าจุลินทรีย์แล้วนะออกมาทางอุจจาระนะทางอึทุกๆๆๆวันเลย แล้วเราเคยเติมน้องจุลินทรีย์เข้าไปในร่างกายเราบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้านะคะโค้ชเมย์จะมาเฉลยให้ฟังค่ะว่า แล้วน้องจุลินทรีย์เนี่ยมีความสำคัญอะไรกับคนที่มีปัญหาท้องผูกนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะวันนี้กับคลิปที่สี่นะคะ วันนี้เราคลิปที่สาม เดี๋ยวเราอธิบายในคลิปที่สี่ต่อนะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกคน